แม่งชูนิ้วกลางมาพี่
เอาจริงผมว่านานแล้วนะที่เราไม่ได้ดูหนังอะไรประมาณนี้อ่าแบบ เขาเรียกว่าตลกแบบธรรมชาตินะครับ ผมชอบการที่เขาเอามาเล่าใหม่อ่าที่จริงหนังเรื่องนี้ Red Envelope เนี่ยเป็นหนังที่ รีเมคมาจาก Original ก็คือมาจากไต้หวันนะครับอ่า Gdh ก็เลยเอามาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นแบบอ่าไทยๆของเราเนาะที่จริงผมชอบงานของคุณโต้งบรรจงอ่าเพราะว่าผม เรื่องเรื่องที่ผมดูแล้วผมชอบมากๆก็คือเรื่องพี่มากพระโขนงอ่ามันมีความฮาอยู่ในนั้นโดยที่ มัน มันเป็นการใส่มุกเข้ามาแบบธรรมชาตินะครับ คือเราสามารถขำกากได้กับบางมุกโดยที่เราแบบ อ่าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอ่ะใช้คำนี้ เนาะเรื่องซองแดงแต่งผีเนี่ยเป็นการประกบกันระหว่าง พีพี บิวกิ้นนะครับเอาจริงผมไม่ได้ตามงานของทั้งสองคนนี้ไม่ได้อ่ะใช้คำว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับ ของเขาเนาะก็ดูเพราะว่าแบบอยากรู้ว่ามันจะ สนุกแค่ไหนตลกแค่ไหนเพราะว่า Gdh เอามาทำเนาะความรู้สึกส่วนตัวหลังดูเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังทำงานกับผมโดย โดยดีประมาณนึงนะครับบางมุกบางฉากนี่ก็คือผมขำผมแบบ ขำก๊ากเลยจริงๆนะครับแต่ก็ยังมีบางฉากคือคือน้อยมากอะ ที่ผมไม่ค่อยจะ relate เท่าไหร่อ่าแต่ถามว่ามันลดความสนุกของหนังลงไปไหมก็ไม่เลยนะครับหนังก็ยังคงความสนุกสนานเฮฮาไว้อยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็วางแผนจะไปดูนะครับ ไปได้เลยนะครับ Red Envelope ซองแดงแต่งผีฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์สนุกมากๆไปดูกันได้ครับ โอเคหลังจากนี้จะเป็นการพูดคุยประเด็นต่างๆที่เขาใส่เข้ามาในหนังนะครับอาจจะมีการ พูดถึงเนื้อหาบางส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นการสปอยเนื้อหาบางส่วนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันมาก่อนเนาะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาว่ากันที่ประเด็นแรกกันก่อนประเด็นแรกเนี่ยหลายคนอาจจะ อา อาจจะอยากฟังว่าเออมันตรงกับต้นฉบับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมไปอ่านเรื่องย่อของต้นฉบับมาคร่าวๆเนาะก็คือ อ่ามีการปรับบทไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบทของเม่น ซึ่ง ปรับมาจากบทของอูมิงฮั่นนะครับซึ่งอูมิงฮั่นเนี่ยเป็นตำรวจแต่ว่าพอ Gdh มาทำใหม่เนี่ย เม่นเนี่ยกลายมาเป็นเรียกว่าเป็นสายลับก็คือเปลี่ยนจากโจรมาเป็นสายลับเหมือนหลอกใช้มาทำงานราชการอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าอ่ะประเด็นนี้มันก็น่าสนใจทำมาได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าบิวกิ้นเนี่ยเข้ากับบทนี้ได้ดีมากๆนะครับ ก็รู้สึกว่า เป็นการปรับเปลี่ยนบทที่รู้สึกว่ามันเข้ามือคนไทยมากมากแล้วก็ทำให้คนไทยดูแล้วแบบมันรู้สึกแบบ relate กับตัวละครได้ง่าย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของการแสดงของทั้งสองคู่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีอยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ประเด็นซองแดงแต่งผีที่ใส่เข้ามาผมเท่าที่อ่านมาของเวอร์ชันต้นฉบับก็ตรงกันเป๊ะๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ในการรีวิวประเด็นต่อไปหลังจากนี้เนี่ยผมจะรีวิวในส่วนที่เป็นเวอร์ชันไทยนะครับด้วยความที่ เรายังไม่เคยไปดู original version ก็เลยไม่อยากเอาไปเปรียบเทียบอะไรกัน เอาเป็นความรู้สึกหลังดูเวอร์ชันนี้แล้วกันเวอร์ชัน Gdh นะครับโอเคประเด็นต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นประเด็นความฮาอ่าแล้วก็ความโบ๊ะบะอย่างที่ผมบอก คือเขาใส่มันเข้ามาได้ธรรมชาติมากๆแล้วก็ทุกฉากที่ใส่ความโบ๊ะบะเข้ามาเนี่ยมัน เรียกได้ว่ามันมีผลกับเนื้อเรื่องนะครับมันมีผลกับเนื้อเรื่องเนาะ แล้วก็ผมชอบการที่เขาใส่ detail เข้ามาแบบ อ่ะตัวอย่างเช่นเม่นเนี่ยมันเจอความซวยตอนแรกใช่ไหมอ่ะมันก็เลยตกท่อไปกลายเป็นว่าตอนที่มันจะจับผู้ร้ายแล้วแบบต้องแอบถ่ายเอามือถือแอบถ่ายผู้ร้ายเนี่ย เออมือถือมันไม่มีเสียงไมค์มันใช้ไม่ได้ถ่ายก็คือได้มาแค่ภาพได้แค่มาแค่วิดีโอแต่ว่าไม่มีเสียง มันก็จะมีฉากที่มันเอารองเท้าแตะฟาดแล้วก็พากเสียงนี่ผมก็ขำเหมือนกันนะชอบนะครับชอบที่เขาใส่ความโบ๊ะบะเข้ามาโดยที่ไม่ได้ดูยัดเยียดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ การแสดงของแต่ละคนเนี่ยผมผมว่า ทำทำได้แบบกลมกล่อมนะรู้สึกว่าไม่มีใคร drop เลยนะครับทำออกมาได้ดีก็มาตรฐาน GDH แม้กระทั่ง หมาน้อยอ่ะก็ยังก็ยังรู้รู้บทตัวเองรู้หน้าที่ตัวเองนะครับก็รู้สึกว่าความฮาเนี่ยก็สำหรับผมเนาะในบางมุกที่ผมเข้าถึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคนะครับในส่วนของความฮาเนี่ยผมให้ประมาณแปดเต็มสิบนะครับเพราะมันยังมีบางมุกที่ผมไม่ get ว่ามันคืออะไรเนาะ โอเคประเด็นต่อมานะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของคู่จิ้นอ่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราจะดูรู้เรื่องไหมเนี่ยมันเป็นหนังคู่จิ้นหรือเปล่าเขาจับคู่จิ้นมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าในเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้พยายามที่จะยัดเยียดให้อ่ะโอเค อ่ามี love scene เยอะๆมีบทที่ทั้งสองคนนี้ต้องได้เข้าหากันต้องแบบโชว์จิ้นนู่นนี่นั่นผมว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันมันดูเป็นหนังแบบ แบบเพื่อนสนิทแบบกัดกันอย่างเงี้ยมากกว่าแบบเถียงกันทั้งเรื่องอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อ้าวกลายเป็นว่าตอนสุดท้ายผูกพัน มันเป็นประมาณนั้นซะมากกว่านะครับมันไม่ค่อยได้ยัดเยียดบทเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ได้ทำมาเพื่อ service แฟนแฟนคลับอย่างเดียวนะครับ ผมพูดได้เลยว่าคนทั่วไปก็ดูหนังเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็อินได้เลยเหมือนกันเนาะแล้วก็ประเด็นต่างๆที่เขาใส่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องอะไรผมก็ว่า ก็โอเคนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากแต่ผมรู้สึกว่าก็ดีที่ใส่เข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็มาประเด็นต่อมาครับประเด็นต่อมาผมจะพูดถึงในเรื่องของประเด็นของครอบครัว ครอบครัวของติตีเนี่ยก็คือคุณพ่อเขาอะเนาะ ที่จริงเนี่ยบทให้มาประมาณว่าพ่อเนี่ยไม่โอเคนะแกเป็นผู้ชายแกก็ต้องเอ่อแต่งงานกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยบทจะมาประมาณนี้แต่ว่าก็มา เฉลยปมตอนท้ายว่า พ่อตีตีเนี่ยไปเห็นว่าแฟนของตีตีเนี่ยอยู่กับผู้หญิงอะไรประมาณนี้เป็นคนค้ายา ก็เลยไม่อยากให้ตีตีเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะครับส่วนตีตีเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าพ่อเนี่ย ไม่อยากให้แต่งงานกับเพศเดียวกันก็เลยกลายเป็นว่า ทะเลาะกัน แล้วก็ถูกรถชนตุยนะครับ ก็ได้มาปรับความเข้าใจกันตอนท้ายเป็นการที่แบบพ่อเนี่ยมาพูดมาพูดกับอาเมนในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตีตีเนี่ยก็นั่งฟังแล้วก็วูบร่างสลายหายไปอ่า ผมว่าฉากดราม่าต่างๆในเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีนะแล้วก็ทำให้เราเชื่อจริงๆว่าเขากำลังเสียใจกันจริงๆ ก็แสดงออกมาได้ดีครับ เอาจริงๆผมชอบการแสดงของบิวกิ้นมากๆเลยนะเพราะว่ามันรู้สึกว่า เขาทำได้หมดเลยนะเหมือนแบบให้ทำอะไรทำได้นะครับอย่างเช่นฉากที่โดนสิงแล้วต้องทำตัวเป็นเหมือนเป็นผีตุ๊ดแล้วต้องมีต้องไปเต้นต้องไปทำอะไรคือเขาจัดเต็มมากๆแล้วเต้นจนเราจนแบบเราคิดว่าอ้าวเขาคือผีตัวนั้นจริงๆที่โดนสิงแล้วมาเต้น นะครับมันดูแบบมันดูทำให้เราเชื่อได้แล้วก็ตั้งแต่หลานมามามาเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าพัฒนาการด้านการแสดงของบิวกิ้นนี่ก็คือแบบ พุ่งกระฉูดจริงๆนะครับแล้วก็การแสดงของตีตีเนี่ยก็คือ ปากปากจัดนะฮะก็คือเข้ากับบทมากๆประมาณนี้แล้วกันนะครับประเด็นต่างๆที่ใส่เข้ามาผมรู้สึกว่ามันดูกลมกล่อมแล้วก็ไม่ได้ดูยัดเยียดจนเกินไปนะ แล้วก็มาประเด็นสุดท้ายครับประเด็นเสียดสีสังคมอันนี้ผมชอบนะใส่เข้ามานิดหน่อย อ่าไม่ว่าจะเป็น อ่ามันเป็นแป้งอ่ามันคือแป้งอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าพูดถึงว่าเฮ้ย สรุปมันเป็นแป้งไหมมึงลองมึงลองเช็คดูซิ แล้วพระเอกก็เอามีดจิ้มมาแล้วก็เอาเอามาเช็คกลายเป็นว่าเมายานะครับแบบเมา แล้วก็แบบต่อสู้กันนู่นนี่เออมันโบ๊ะบะดีนะครับแล้วก็มีการเสียดสีสังคมเข้ามาอีกว่าเออเนี่ย โจรอย่างมึงอ่ะ จะมาเป็นตำรวจได้ยังไงอ่าแล้วพระเอกก็พูดว่าก็มีแต่ตำรวจสินะที่สามารถกลายมาเป็นโจรได้โหอันนี้จึกจึกเหมือนกันเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวหลังดูซองแดงแต่งผีนะครับก็ไปดูไปชมกันได้ วันนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์เนาะก็ หาอะไรผ่อนคลายผ่อนคลายดูนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้ก็ แนะนำให้ไปชมครับ